ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้โหนะครับมาหิ้ว วันนี้หิ้วกระเป๋าเท่ปกติแพ็กเกจของเอ่อ เขาเรียกว่าปลาร้าสับตราคุณเสิร์ชไม่ได้เลิศหรูอลังการขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็ต้องเข้าใจหน่อยวันนี้แขกรับเชิญของเรานะฮะที่ผมหิ้วกระติบข้าวเหนียวนะฮะแล้วก็มี แจ่วบองมาอย่างนี้เนี่ยต้องเข้าใจนะว่าจะเป็น พี่น้องพื้นเพเทิงอีสานหันละนะฮะคนนี้ไม่ได้ ต้องมีกระติบข้าวเหนียวมาแจ่วบองมาไม่งั้นไม่กล้ามาในรายการนะฮะไม่โชว์พราว <laughs> แต่วันนี้เขาไม่ต้องโชว์พราวแต่เขาโชว์ความสามารถจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงที่หลายๆท่านรู้จักกันดีนะโด่งดัง มาเยอะแยะมากมายหลายงานเพลงเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะแหมแต่งให้ใครใครก็ไม่ร้องเอ๊ะหรือยังไงเนี่ยร้องแล้วไม่ถูกใจหรือว่าร้องแล้วไม่เข้าท่า ร้องเองเลยดีกว่าดีไหมอะไรเงี้ยนะฮะนั่นคืออาจารย์สุดโก้เจรนัยเดี๋ยวสักครู่นะครับช่วงลูกทุ่งตะลอนทัวร์พบปะจะเจอกับอาจารย์ผู้มากความสามารถนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับในช่วงพากินพาเที่ยวเรายังจะเที่ยวแล้วก็กินในประเทศไทยอยู่นะครับ ถือว่าสิ่งที่คุณพี่แนนซี่นะครับพาไปแสวงบุญนะฮะที่วัดเล่งเน่ยยี่นั้นเดี๋ยวสักครู่แป๊บเดียวแน่นอนนะครับตอนนี้เราไปชมมิวสิกวิดีโอในรายการของเราอ๋อเดี๋ยวนิดนึงนะฮะเป็นห่วงเป็นใยหลายๆคนตกอกตกใจนะในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับ แหมนะคนนั้นโพสต์ทีคนนี้โพสต์ทีแต่งเติมทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสิ่งจริงที่จากนาซาเขาให้มาเนี่ยนะฮะเป็นข้อมูลจริงแต่สิ่งที่พวกเราต่อเติมตีไข่ใส่ อะไรสารพัดไปเนี่ยนะครับทำให้หลายคนตกอกตกใจนะว่าพายุสุริยะจะเป็นยังไงหลังจากมีพายุแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะกับตัวตนของเราอันนี้อยู่ที่ตัวเราทำนะฮะผมเคยพูดบ่อยครั้งที่บอกว่าจะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัวจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวทำอ่าเห็นไหมอ่านะครับงั้นเราไปชมมิวสิกวิดีโอกันก่อนละกันนะฮะกลับมาช่วงหน้าพาคุณไปแสวงบุญกับคุณพี่แนนซี่กันหน่อยนะครับพากินพาเที่ยวกันนะฮะวัดเล่งเนยยี่สงสัยจะแปลงข้ามคืนแล้วจะโอเคหรือไม่โอเคเดี๋ยวกลับมาครับกับรายการ Music Love Live ครับผม
เป็นหนุ่มเจียงไฮ้เร่มาขายโรตีอุบล ต้องพรากบ้านเกิดมาโดนอยู่อุบลแดนคนใจดี มอบตัวหัวใจ พี่ไว้ให้นวลทวี มนต์เสน่ห์สาบซึ้งฤดี ต่อแต่นี้ไม่ขอจากไกล อยากการอยากงานบอกเกียรติคร้านก็ยังขัดสน ภูมิใจได้เกิดเป็นคนโทนามนขอจงเชื่อใจ ไม่อาจกันกลางทางฝันสำคัญยิ่งใหญ่ มือประคองสองดวงใจ ให้สดใสดังใจต่อเติมจะเหนื่อยจะหนัก ท่องไปหัวใจไม่ท้อ โรตีเจ้าก็แฟนรอนัดพอขอเธอประเดิม ขอบคุณน้ำใจ อุดหนุนไว้กำไรเพิ่มเติมขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมเสริมอิ่มแถมยิ้มจริงใจ เป็นหนุ่มเจียงไฮ้แต่มาขายโรตีอีสานคนเหนืออูแต่บ่หวานขับขานเสียงเพลงคนไกล สำเนียงติดหู ภาษาอีสานติดใจ ประเพณีสิวิไล คนเจียงไฮ้เจือได้ บ่จุง จะเหนื่อยจะหนัก ท่องไปหัวใจไม่ท้อ โรตีเจ้าก็แฟนรอนัดพอขอเธอประเดิมขอบคุณน้ำใจ อุดหนุนไว้กำไรเพิ่มเติมขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมเสริมอิ่มแถมยิ้มจริงใจ เป็นหนุ่มเจียงไฮ้แต่มาขายโรตีอีสานคนเหนืออูแต่บ่หวานขับขานเสียงเพลงคนไกล สำเนียงติดหู ภาษาอีสานติดใจ ประเพณีสิวิไล คนเจียงไฮ้เจือได้ บ่จุง
โอ้โห พาคุณผู้ชมไปแอวเจียงไฮ้ไปอุบลราชธานี แต่ตอนนี้แวบมาที่กรุงเทพมหานครแล้วเดี๋ยวจะพาเลี้ยวขวาไป
สวัสดีค่ะ
นนทบุรี
สวัสดีค่ะก่อนที่ดิฉันจะลำเซิง <laughs>
เออ โอ้โอ้สวัสดีครับ แหมเขาต้อง
เอาใจแค่ไหนวันเนี้ยไม่เห็นเหรอ
เขาต้องกล่าวออกโรงแหมลิเกมาทีคุณเป็นนางเอกลิเกคุณก็ต้อง
ใช่ ก็จะมาหัดลำเซิงกับคุณดีเจเสิร์ชนี่แหละ
ค่อยๆมาค่อยไป อ๋อเพื่อขึ้นเวที
ได้ข่าวว่าคุณแบบอื้อหือตึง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 
อะไรเนี่ยตรึงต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 ึงเอามากำนำ
ไฮโซ
กังนำสไตล์
ผสมเซิง
ได้ได้หมด
ค่ะ
บอกมาแล้วกันนะฮะทำให้
ค่ะ วันนี้ไม่สังเกตเหรอแม่ไม่ชมเลยดูสิ
รู้แล้ว
เอาใจสีแดงเพราะว่าวันนี้
สวยดีแดงดีสีไม่ตกวันอาทิตย์
เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไร
วันอาทิตย์จ้า
ถูกต้องนะ
แถมเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพี่ป้อมออโตบาน
เชียร์ชลินกับพี่ตุ๊กตา
<laughs>
เอ่อเพื่อนดิฉัน
จ้า
นะคะ
เออครับอืมแสดงว่า
อ่า แล้ว แล้วช่วงนี้เนี่ย
ครับ
วันนี้เป็นวันดีรู้ไหมคนที่เกิดยี่สิบห้า
อืม จ้า
ยี่สิบเจ็ดมกราใช่ไหมยี่สิบห้าวันเกิดน้องลูกตาลจริญญาหานรงค์ซึ่ง
อ๋อจ้ะ
จัดที่โฟร์ซีซั่น
ครับ
ดิฉันไปได้ครึ่งทางเลี้ยวกลับ
อืม <laughs> ครับผม
รถติด ให้เด็กมอเตอร์ไซค์เอาดอกไม้ไปให้
<laughs> เออ
น้องลูกตาลอุ้ย
อืม
สวยๆทั้งนั้นดารานักร้องเต็มงาน
เอ๊ะตอนนี้เขามีลูกสาวลูกชาย
ก็ไม่รู้สิแต่รู้ว่าเขาสวยอ่ะ
ดอกคุณนี่
เขายังสาวสองพันปี
ก็สืบเสาะแสวงหาให้น้องหน่อยเผื่อน้อง้จะสละโสดเออโสด
ใช่ ไม่ได สสละโสดนะ
โสดรอบสาม
แล้ววันที่ยี่สิบหกเนี่ยเป็นวันเกิดของเพื่อนพี่โอชินเจ้าของซีชลินออร์แกไนเซอร์ซึ่งจัดงานหรูหรา
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งคุณก็รู้จัก
จ้ะ
นะ แล้วก็พรุ่งนี้วันเกิดของน้องตุ๊กตาเจ้าของผลิตภัณฑ์ลำข้าว
อืม
เห็นไหมวันนี้ไม่มีแว่น
อ่าดีมาก
เพราะว่ามีคนถามว่าทำไมคุณแนนชอบใส่แว่น
ถ้าใส่แว่นไป เดี๋ยวก็จะเป็นป้า
ใช่ แต่ที่ใส่เพราะว่าหนึ่งตัวเองเนี่ยเขียนหนังสือแล้วก็แพ้แสง
ใช่มันต้องกันไว้ก่อนทั้งฝุ่นละอองสารพัดนี่นะ
ใช่ และการความรู้สึกจากดวงตา เพราะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจค่ะ นี่
<sighs>
เข้าเรื่อง <laughs> วันนี้ฉันมาในมาด
ไม่ถามเลยว่า
แม่หมอ
ไม่ถามเลยว่าวันนี้ทำไมใส่ชุดนี้
ใช่ฉันจะถามว่าคุณเป็นเชลดอนหรือเปล่า
เออไม่ขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วเป็นคนที่ยังชื่นชอบศิลปวัฒนธรรมไทย
เออ ใช
และทางอีสานเห็นไหม
่ เออแล้วทำไมเราใจตรงแล้วนี่ดิฉันเอามาจากหลวงพระบางเวียงจันทน์นะคุณรู้ป่ะผ้าเนี่ย
อ่าแล้วคุณรู้หรือเปล่า
ทำไมเหมือนของกันล่ะ
นี่คุณพี่ละมุนเขาถักให้เดี๋ยวคุณ
อ้าวใจแล้ว
คุณป้าแมวกำลังจะถักให้อีก
อ้าวเหรอถักให้เราด้วยนะ
สีขาวสีแดง
เออสีขาวนะ
อืมนี่
อ่ะ โฆษณา
ดู
อุ๊ยอันนี้สวยงามเลิศประเสริฐศรีคืออะไร
อ้าว ปกติเป็นกระปุกเป็นกระเป๋าเพื่อที่ผมจะแพ็กเกจของผมสินค้าผม
คุณจะส่งไปขายที่อมรก
ใช่ไหม yes เหรอ
อ๋อเหรออุ๊ยดูดีมีสกุลน่ะอะไรเนี่ยข้าวเหนียว
นะฮะ กระติบข้าวเหนียวไง
ใส่ข้าวเหนียวเหรอ
อ่ากระติบข้าวเหนียวแล้วก็นี่กระปุกนี่เป็นปลาร้าสับตราคุณเสิร์ชทุกอย่าง
อ่า อุ้ยตายแล้วคุณ
อืม
ไม่อยากได้ของข้างในอยากได้กระเป๋า
<laughs> กระเป๋ายืมเขามา
จริงว่ะ
มาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเอาคืนนะพี่ <laughs> เดี๋ยวกลัวเอาไปจริง
จริงว่ะ จริงๆวันนี้เนี่ยนะเมื่อวานเราสัญญากันแล้วใช่ไหมว่าเราจะมีอาจารย์โชคถ้าเขาไงนะคุณ
ๆ <laughs> ครับ อืม
อะไร โชคชั่วอ่า
ชัวร์ ไม่ชัวร์
ไม่ทำ
ไม่มั่วนิ่ม
ไม่มัวนิ่ม
ไม่ใช่โชค
อาจารย์โชคสิทธิโชคผลส่งซึ่งตอนนี้แกเป็นนักธุรกิจแกหันมาเป็นอาจารย์โชคเอาท่าหน่อยสิ
จานโชคชัวร์เดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะฮะไม่
โชคชั่ว อ่า จะมีของมามอบให้คุณ
นี่ เวลาคุณพูดชัวร์คุณต้องเสียงพอดีพอดีนะเดี๋ยวเกิดขึ้นไม่เอกไปแล้วตายเลยนะ
อ๋ออ๋อโชค โชคชัวร์งั้นโชว์แกหน่อยได้ไหมแกถือของหนัก
แหม เออ เดี๋ยวก่อน
ต้องดูว่าเลขในยี่ก่อน
ต้อง อ่ะใช่ดิไปวัดเล่งเนยยี่ตามสัญญาเลยครับ
นะ แล้วก็มีของมามอบให้คุณ
พูดมอบตั้งแต่เมื่อวานแล้วรีบไปแหม
วันนี้วันนี้มาวันนี้มา
ติดรถกลับบ้านเฉยเราก็ไปนั่งไหว้ภาวนาอยู่ที่บ้าน <laughs> ขอวันนี้อย่าลืมก็แล้วกัน
นี่วันนี้ที่ฉันตาบวมๆแล้วแต่ไม่ยอมใส่ใส่แว่น
อืม
อืม
ก็ดีแล้วคุณไปงานผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ ใช่
งานเพื่อนฝูงพอคุณใส่แว่นอุ้ยยายเพิงมาอีกแล้ว
โนโนเก๋
ถ้าไม่ใส่
เก๋
<laughs> ถ้าไม่ใส่แว่นมา
เพราะดิฉันไม่ได้แต่งหน้า
อุ๊ยเด็กหญิงอะไรวะมาตัวกลมปุ๊กลุก
แล้วนี่ถักเปีย แต่ที่ใส่หมวกอะไรทำผมไม่ทัน
อย่าเพิ่งพลางดิ เด็กหญิงอะไรมาตัวกลมปุ๊กลุกกลิ้งมาหรือว่า
คือถ้าใส่รองเท้าเนี่ยจริงๆถ้ากล้องเห็นดิฉันใส่สั้น นะคืนนี้อายเด็ก แต่งตัวเป็นไอ้นั่นอะเชลดอน
อ๋อนี่เป็นสาวกระโปรงเหียนเหรอ
เกาหลี
นั่นแหละสาวกระโปรงเหียนเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์สุดโก้เจรนัยคนแต่งเพลงจะมาอ่ะอ่านะฮะอ้าวงั้นเดี๋ยว
จริงอ่ะ อ่ะ ก็เราดูว่าเล่นในยี่แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์โชคก็
ใช่ จะมามอบโชค
จะมามอบโชคเพราะว่า
นะทั้งคุณผู้ชมแล้วก็
เมื่อวานรู้สึกคุณเสิร์ชบอกว่าคนโทรมาเยอะมาก
พิธีกร เอาแน่นอนติดหนี้ผมด้วยอ่ะ
ปีชงปีชง
<laughs> อ๋อปีชงใช่ไหม
คนโทรมาปีชงเยอะมากเลยนะแล้วเราก็วิ่งรอบ
ใช่ โดยเฉพาะปีมะเสง
ของคุณน่ะ
ถูกต้อง
กับดิฉันเนี่ย
ก็นั่งไหว้ภาวนาอยู่ที่บ้านไง <laughs> ว่ากรุณาอย่าลืมค่อยเด้อค่อยอุตส่าห์ไปเตรียมส้มมาสองกิโล
อ่า
กะว่าสองกิโลนี่จะได้ ตลอดหนึ่งสัปดาห์ไง
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
<laughs> เพราะวันละสี่ลูกใช่ไหมส้ม
no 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 ทุกวันศุกร์
อ๋อทุกวันศุกร์เออใช่สองสัปดาห์
ทุกวันศุกร์
โอเคงั้นก็แสดงว่าเออก็ก็แค่ได้ได้สองสัปดาห์อุ๊ยได้ทั้งเดือนเลยสิถ้าก็ส้มสองกิโลอะเนาะ
จะ วันศุกร์เดี๋ยวต้องถามอ่ะ
อ้าวก็ หนึ่งสัปดาห์ก็มีแค่ศุกร์เดียวคุณจะไปนับอะไรมากมายหนึ่งเดือนก็มีแค่สี่ไม่เกินห้า
อ๋อเออใช่ เออใช่อุ้ยคุณนี่ฉลาดเอาเงินเก็บไว้ที่ไหนอะ
เออแค่นั้นแหละ อ้าวเพิ่งรู้เหรอ เพิ่งรู้เหรอ
ไม่เอาเงินเก็บไว้ไหนถามจริง
ก็ไปซื้อส้มมาจ่ายค่าช่อง <laughs> จ่ายค่าเวลาค่าตัดต่อค่าทำงาน
เนี่ยแล้วก็ ที่ที่วันนี้เนี่ยที่แนนสัญญาว่าแนนไปเอ่อแก้ปีชงที่วัดเล่งเนยี่คุณจำได้ไหม
อืม จ้ะ
ก็เราก็มีเทปมาให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางอเมริกาดูว่า
อืม จ้ะ
ถ้ามาเมืองไทยเนี่ยเราก็จะไปแก้ปีชงยังไง
จ้ะ
นะก็ดูสักนิดนึงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์โชคเนี่ยเธอก็
อืม มามอบโชคต่อ
มามอบโชคให้คุณวันนี้มีของมาแจกด้วย
<laughs> ครับ โอ้โหนะฮะอ่ะ
นะจากใจดีเฟอร์นิเจอร์
อืมโอเคนะครับ
นายหญิงงั้นเดี๋ยวน้องเขา
ไปชมเรื่องราวของวัดเล่งเนยีเรียบร้อยแล้วจ้ะโอเค
โหลดโหลด อ๋อโหลดละคะเดี๋ยวเชิญใช่
งั้นไปชมเลยแล้วกันครับ
สวัสดีค่ะแนนซี่ทรัพย์สมัยและรายการคืนฟ้าใสนะคะในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยนะคะเป็นปีมะเสงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะประเพณีไทยถือว่าปีนี้เป็นปีชงไม่ว่าจะเป็นปีมะเสงปีกุลปีวอก ปีขานนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแนนก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาผูกดวงมาฝากดวงไว้ที่วัดเล่งในยี่หรือวัดพระบรมราชาค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวแนนจะเข้าไปทำบุญแก้ปีชงค่ะเพราะตัวเองก็ปีชงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปนะคะเราพบกับสิ่งที่น่าสนใจค่ะแล้วเราก็ไปทำบุญไหว้พระแก้ปีชงกันเลยค่ะ
จ้าคุณนายพอดีเดี๋ยวต้องต้องให้น้องไปที่วัด
อ่ะงั้นอาจารย์โชคมาพอดีเลยแล้วกันค่าเวลาน้องโหลดเอ่อวัดเล็กในยี่อยู่
เออ อืม จ้ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหอบหิ้วอะไรมาเยอะแยะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค
ค่ะ
โอ้โ
รับ
อาจารย์อยู่ตรงกลางไม่ดีกว่า
ห
พี่เสิร์ชแล้วก็คุณแนนซี่ด้วยนะเพิ่ง
เหรอ
ครับ
มาถึงสดร้อนๆเลยครับวันนี้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับนี่ถือปีเสียมาเลยนะครับเพิ่งมาเสร็จตะกี้นี่เองครับไปทำ
โอ้โห อ๋อทั้ง
ใช
พิธีที่
ปี
่
บ้านมานะครับครับ
โอ้อันนี้ปีอันนี้เสียโอเคครับ
ครับผม
ใช่ใช่
ที่จริงนะฮะ
เดี๋ยวขอวางบูชา
ต้องอ่าจริงๆจริงๆต้องวางแบบนี้
ขอวางอ่ะเอาวางวาง
แบบนี้ก็ได้ครับ
นะฮะหันหน้าชนกัน
ใช
นะครับ หรือ่ว่าแบบนี้ก็ได้นะครับ
นะครับ
ขึ้นอยู่ที่ใคร
ค่ะ
อ๋อ
จะบูชา
ค่ะ
อ๋อครับอืมอืมอืม
นะครับครับผมเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ
ครับผม
พร้อมกับองค์พระพิฆเนศนะครับอ่า
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ราชาแห่งโชคนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วัน
ครับ
จ้ะ
นี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้
อ่ะ
นั่นเลยนั่นแหละ
นี่วันนี้รายการสดนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเราออกกันสดสด
อืม จ้ะ โอเคนี่เห็นไหม
โอเคสวยมาก
หันเอียงนิดนึงคุณผู้ชมจะได้เห็นเอออย่างนี้นะท่า
อ่าใช่หนังสือ
จะได้เห็นท่า
หนังสือ
หนังสือ
อ่าขยับไป
วางกับตุ๊กตาหมีแล้วกันครับ
อ่ะ
อืม
เอ่อได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
อาจารย์
มีของจะมามอบสำหรับคนปีชง
ครับอาจารย์ ก็
โอ้
ครับผมสำหรับปีชงนะครับวันนี้พร้อมกับ
ค่ะ
ครับ
พิธีกรเสิร์ตวันนี้เลยนะครับมอบให้ด้วยแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยนะขอให้รายการ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
มีเรตติ้งเยอะๆนะครับมีคนดูผู้ชมเยอะๆเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
พร้อมกับ
ครับผม
พี่แนนซี่ด้วยนะครับเพราะว่า
ฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
ปีนี้พี่แนนซี่นี่ได้แก้ไปแล้วที่บ้านก็บริษัททัวร์ก็เข้ามาเยอะมากตอนนี้
อืม โอ้ อันนี้เราก็พร้อมๆกับทีมงานทั้ง
แก้ ลอยเคราะห์
ครับผม
ที เอ ทีวีแล้วก็ไทยลาวโฮมช้อป
ใช่
ใช่ครับ
ปิ้งจะได้เจริญรุ่งเรือง
ครับผม
อ่านี่มอบ
นะพร้อมผู้บริหารน้องๆ
ตามคำพูด
ครับ
เพราะว่าหนึ่งวันเกิดเธอก็งอนเรา
แต่ แต่ปีเสียด้วยจ้ะ
ปีเสียนี่กำลังเดินทางมาจากเมืองจีนค่ะ
ครับผม
ครับ
นะคะ
นะครับแต่ว่า
นะคือคือรายการสดเราเนี่ยอาจารย์เมื่อกี้ที่เราคุยค้างไว้
ที่ ครับ
จ้ะ
ครับ
เอ่อคนปีชงนะคะได้ทราบว่าคนที่อเมริกาเนี่ยเกิดปีชง
ครับผมอ้อครับ
นะคะ
ปีชงเยอะ
เอ่อ
ปีชงเยอะใช่ไหมครับ
ก็บูชาอยากจะให้ให้ให้พูดนิดนึงเนาะเพราะเราไม่ค่อยรู้
อืม ฮะ
ครับ
จ้ะ
อาจจะพบกับอาจารย์โชคหนึ่งสองสาม
ชัว
ชั่ว
ดีนะฮะชัวร์อย่าให้ใส่ไม้เอกก็แล้ว
ค่ะ
ครับ
กันคุณผู้ชมอืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อ่าช่วงนี้ก็รับนะครับทั้งแก้ปีชงนะครับแล้วก็แก้จัด
ค่ะ ค่ะ
ฮวงจุ้ยตามบ้านตามบริษัทต่างๆที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็งานเยอะขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพราะว่าผมเกิดปีกุล
อ
ปีนี้นะครับปี
อ่า
ืม
กุลเนี่ยแปลว่าเป็นปีที่ดีที่สุด
เกื้อกูลหนุนทางโอ
ใช่ครับสำหรับปีชง้ปีนี้นะครับปีกุลนี่เป็นว่าเกิน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการ
ค่ะ
ครับ
ทำมาหากินปีนี้จะ รุ่งรวยอ่าร่ำรวย
อ่า
นะครับแล้วก็
รุ่งเรืองเออ
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ปีมะเสงก็รุ่งเรือง
รุ่งโรจน์ไปด้วย
นะครับเพราะพี่เสิร์ชนี่แก้แล้วก็หลังจากนี้ไปนะครับ
ถ้าได้บูชา
จะร่ำรวย
ก็ร่ำรวยแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทุกวันศุกร์
สาธุ ครับ
ค่ะ
ต้องบูชาปีเสียด้วยผล
ใช่
ค่ะ
ส้มสี่ผล
ส้มสี่ผลแล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว
อ่าหรือจะเป็นนมก็ได้
ใช่
ครับแล้วก็
อ่าโอเค
ใช่
ที่สำคัญต้องหันทางทิศตะวันตกเท่านั้นนะครับ
อ่า
อืมไม่ไม่ใช่หันทางทิศตะวันตกต้องเอาตั้ง
ตั้งทางทิศตะวันตกใช่ครับใช่ครับก็คือหันหัวไปทางทิศตะวันตกตรงไหนก็ได้นะ
ไว้ทางทิศตะวันตกเออหันหน้า
เพราะว่ารับ
อ้าวเหรอ
ครับผมต้องรับแสงพระ
แสงรับ
อ๋อ
อาทิตย์
แสง
เหรออ๋อหัน
นะครับ หัน
หันหน้านะไปทาง
หันทั้งตัวเลยครับ ใช่สมมติว่า
อ๋อ รับ
อ่าอ่าอ่า
ยกตัวอย่างนะ
พระอาทิตย์
สมมติดูอ่าอ่า
ครับอย่างเช่นว่า
ก็เมื่อกี้บอกหันหน้าไปทางทิศตะวัน
ฝั่งนี้คือ
อ่าสมมติวันนี้
ตกเราก็งง
กำแพงบ้านนะครับแต่
จ้ะ
ใช่ใช่
ว่าโต๊ะทำงานนั่งหันหน้าอยู่นี่ครับ
อืม
ใช่
วางนี้ไม่ได้นะครับวางเข้าอย่างนี้เลยครับ
อืม โอ
นะค้รับ คือจะทำไงก็แล้วแต่นะครับ
คือ
อืม
ให้
ตะวันตกแสงรับไง
หัวของปีเสีย ชนกับแสงตะวันตก
อ๋อรับแสงตะวัน
ครับผม ครับ
อ่า
ตก
รับแสงตะวันตก
อ่าไหนไหนมาแล้วคุณลองรูปสิเพราะคุณปีชง
นะครับปีนี้นะครับ
แต่คุณห้ามแตะลิ้น
อันนี้ผมรับ
แต่ว่าที่สำคัญ
เห็นนะ
ถูกต้องแล้วเมื่อวานบอก
คือลิ้นกับปากนี่ห้ามเอามือเข้าไปถูเล่นพวกนี้ไม่ได้เลยนะฮะ
อ่าฮะ
อืม
เงินทองเราจะหมดสิ้นทันทีเลย
คุณพี่แนนซี่เอาเหรียญเข้าไปให้ท่านคาบคาไว้
ออกแล้วออกแล้วออก
อ๋อไม่ได้เลยใช่
เออนั่น
แล้ว
เนี่ยไปแก้ให้หมดแล้วนะครับ
น่ะสิ เออ
บางคนคิดว่าเอ๊ะ
นิสัยไม่ดี
เอาเหรียญใส่เอาอะไรใส่นะครับอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวลูกขอลูก องค์นี้แพงทำก็ตกก็ยุ่งเลย
ครับ
อันนี้เสียนะครับนี่ปีครับ
อันนี้เป็นหมื่นฮะสองหมื่นกว่าค่ะ
อ่าปีนี้เสียนะครับอันนี้คือตัวเมียนะครับ
จ้ะอันนี้ตัวผู้
ค่ะค่ะอันนี้สองหมื่นกว่าค่ะ
แล้วก็
ทนุถนอมมากๆอ่ะ
ตัวผู้ครับผม
ค่ะแล้วองค์พระพิฆเนศ
โอเค จ้ะ
องค์พระพิฆเนศปีนี้นะครับคือองค์พระพิฆเนศราชาแห่งโชค
อ่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
อืมครับ
นะครับที่ สรรหาแล้วก็บูชามาให้กับ ผู้ชมทางรายการกับพี่เสิร์ชด้วย
ครับ จ้ะ
ก็ถ้าจะเช่าบูชาก็
ผ่านรายการเราเลยแล้วกันเนาะ
ก็ติดต่อทาง รายการได้เลยนะครับ
ค่ะหรือกับอาจารย์โชคชัวร์
อ่ะ โดยตรงอืม
ครับผมและที่สำคัญวันนี้เนี่ยพิเศษเลยเพิ่งมาสดๆร้อนๆวันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ผมมีของมาแจกให้กับทางรายการด้วยให้กับ
ฮะ
ผู้ชมสถานีด้วยโทรเข้ามาได้เลยทาง
จาก
โอเค
รายการนะครับ
ใจดี
จากใจดี
อืม
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวผมจะหยิบแป๊บนึงขออนุญาตหยิบแป๊บนึ
เอามี call center อ่าโอ
งครับ
อ่ะตกลงเออเทป
เคนะฮะ พร้อมแล้วล่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอพออาจารย์เตรียมของ
เรารออ่ะพร้อมแล้ว อ่ะอาจารย์
ของของแจก
อาจารย์รู้สึกอาจารย์จะตัวใหญ่ <laughs> อาจารย์อยู่
อาจารย์เตรียม
ครับ
ตรงกลางดีกว่าเดี๋ยว
ของแจก
อ่านี่ครับของแจกนะครับ
จะหลุดกล้อง
มีปฏิทิน
ค่ะ
ครับปฏิทินเนี่ยสำคัญเก็บไว้ก่อนนะครับ
นี่ไงฮะ
อัน
ค่ะ
ครับ
นี้นะครับ ให้กล้องช่วยโพสต์แค่หน่อยนะครับ
ค่ะ
อ๋อหนังสือ
ค่ะค่ะ
ครับอ่า
โอ้โหหนังสือบทสวดมนต์นะฮะพุทธคุณพร้อมคติธรรมนะฮะก่อน
ครับผม
อ่าฮะ
ครับ
นอนได้ดีเลย
นี่แหละ
นะครับที่
จากใจดีเฟอร์นิเจอร์
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับ
อยู่ สุขุมวิท
ที่ต่างประเทศเนี่ย ทางนี้ไม่ค่อยไปถึงที่ฝั่งนู้นเท่าไหร่
ใช่
อ๋อครับ
ผมก็รู้สึกว่าเอาบุญมาฝาก
ครับ
นะครับ ทางผู้ชมสถานีด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ใช่
พระคาถาชินบัญชรตรงนี้นะครับที่อยาก
โอ้โห
อ่า
ได้ อันนี้เพิ่งทำมาสดๆร้อนๆเลยใช่แบบเต็มเลยอ่ะ
โอ้แบบ แบบเต็มเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวจะ
ดูที่กล้องนิด
อืม
ทิ้งไว้ให้ให้
นึงนะครับ
ครับ
ให้ทางพี่เสิร์ช
ให้คุณเสิร์ชสักสิบชุดก็ได้
ใช่
จ้า
เผื่อผู้ชมรายการโทรมาเราแจกฟรี
นะครับ
จ้า
จากใจดีเฟอร์นิเจอร์
แจกฟรีนะครับ
ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรา
ใช่นี่สำคัญนะครับ
อืมของคุณนะดิของเราก็ต้องมาให้
ใจดี
ใจดีเฟอร์นิเจอร์
ผมด้วยดิ
เฟอร์นิเจอร์
นะครับ
สำโรงเหนือ
สำโรงเหนือนะครับ จากนายหญิงวันนี้ได้ไปด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะโอเค
สำโรงเฟอร์นิเจอร์
อ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวสินค้าเขาได้อยู่แล้วนะฮะเพราะ
ครับ
อัน
ต้องฝาก
เขาเป็น
นี้แจกฟรี
ทางพี่เสิร์ชไว้
เฟอร์นิเจอร์จ้ะ
ให้ทางสถานี
นะครับ
อ่านะฮะสิบ
นะคะ
แล้วก็
ชุด
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเทปเราเป็นยังไงบ้างครับ ที่เราไปแก้ปีชงกันที่
อ่ะ
แก้ปีชงใช่ไหมคะก็
ปีเสีย
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าไหม
อ่าที่วัดเล่งเนยยี่นะฮะที่ต้องบอกว่าสาขาสองนะครับ
อ่าแล้วก็หลังจากนั้น
สาขา
สาขา
ที่
สอง
สอง
อ่า
บางบัวทอง
แล้วหลังจากนั้นเราจะมีทัวร์เพราะว่าเราก็มีไปพม่าเนาะแต่ตอนนี้ก็ไปดูการแก้ปีชงคือจะวัดไหนก็ได้แต่นี่แนนก็คือวันนั้นเนี่ยพาทัวร์ไปเที่ยวด้วย
ครับผม อืม จ้ะ
ใช่ครับ
อืม
เราก็ให้ให้ชมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ผมก็เลย
ครับผมฮะไปที่วัดเล่งเนยยี่นะครับที่นนทบุรีกันก่อนละกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาเยอะมากเลยนะคะมาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลและมาแก้ปีชงค่ะ ตอนนี้นะคะแนนอยู่ภายในหน้าวัดเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระทำบุญแก้ปีชงกันเลยค่ะที่ข้างบนเลยค่ะเชิญเลยค่ะ วิวันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ ธูปเก้าดอก ไหว้พระประธานสามดอกฟ้าดินสามดอกไหว้พระโพธิสัตว์สามดอกเพราะฉะนั้นต้องไหว้ข้างบนก่อน ดอก เดี๋ยวขึ้นไปไหว้ข้างบน ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ
แม่น ปัดลงเหลี่ยม สิบสองปีนะ